เฮ้ยนี่ไงกลับได้ละ กลับเร็วเกินแม่ไม่ทันถ่ายวิดีโอเลย
จริงนี่จริง จริงนี่ใครอ่ะ เฮ้ย ใครอ่ะ ใครอ่ะ ฮะ ใครอ่ะ เฮ้ยใครอยู่ในกระจกอ่ะฮะ ใครอะจริง ใครวะ ใครเนี่ยใครเนี่ยเนี่ยใครอะจริง
เจงมือออกเร็ว ล้างหน้า
ใครอะจริง ฮะ ใครวะ อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ เฮ้ยจริง ใครอ่ะ ชอบป่ะ เออชอบดิว่าของพ่อดีไอ้เงี้ย ฮะ เฮ้ยใครวะ เฮ้ยใครอยู่ในกระจกอ่ะฮะเฮ้ยไอพ่อจริงเปล่าฮะ ฮะ พ่อจริงเปล่า ดีใจดีใจ
บังอ่ะ